คุณทั้งหลายครับ แต่ผมบอกว่ามันอัศจรรย์มากนะ ทุกครั้งที่เวลาเราฉลองวันเกิดมักมีผู้จากไป ในวันวันนั้นน่ะ วันนี้ครับ นอกจากป้าแดงจะบูชาพานเข้ามาแล้ว ปรากฏว่ายังมีจดหมายนำส่งมาจากพี่เพนสวีเดนเมื่อสักครู่เอง ซึ่งผมอ่านแล้วรู้สึกว่านี่แหละ เป็นบุญบารมีชั้นเยี่ยม เป็นบุญบารมีชั้นใหญ่ ที่จำเป็นต้องอ่านให้ทุกคนได้ฟังในปริศนาธรรมว่า ชีวิตนี้น้อยนัก แต่ชีวิตนี้สำคัญนะครับ คุณทั้งหลายครับ ชีวิตเรานั้นสั้นเพียงลมหายใจครับ หายใจเข้าไม่ได้หายใจออกก็ตายนะครับ หายใจออกไม่ได้หายใจเข้าก็ตายครับ ชีวิตสั้นเพียงลมหายใจเท่านั้น จดหมายนำส่งจากพี่เพนสวีเดนนำส่งมาบอกว่าสวัสดีค่ะท่านอาจารย์ครูส้มแอดมิน ดิฉันนำส่งปัจจัยจำนวนนี้เพื่อร่วมทำบุญกุศล เป็นพานดอกไม้บูชาพระในวันนี้ ขอถวายแด่พระอาจารย์รอนสวรรค์ โสภโณ ท่านเจ้าอาวาสวัดป่าโคกเห็ดธรรมยุทธท่านได้ถึงแก่มรณภาพเช้าวันนี้เองครับ สาธุ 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 ตอนที่ท่านยังไม่มรณภาพ ท่านได้จำวัดอยู่เพียงองค์เดียวอยู่รักษาวัดป่าโคกเห็ด พระลูกวัดได้ทยอยสึกจนหมดสิ้น และเมื่อไม่นานนี้เอง คือเมื่อเช้านี้ ก่อนท่านจะออกบิณฑบาตปฏิบัติพันธกิจของพระสงฆ์ท่านได้เตรียมข้าวของและปูเสื่อให้ญาติโยมนั่งสวดมนต์ หลังจากท่านบิณฑบาตเสร็จ แต่เวลาของท่านคงหมด เมื่อพระอาจารย์นั่งประจำอาสนะ ท่านวูบและล้มลงครับ กว่าญาติโยมจะได้มาเห็น ก็ช้าเกินไป เมื่อนำถึงโรงพยาบาล จึงไม่อาจยื้อชีวิตท่านไว้ได้ พระอาจารย์รอนสวรรค์ โสภโณ เจ้าวาดวัดป่าโคกเห็ด ท่านเป็นพระนักปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านเป็นพระนักพัฒนา ยามที่ท่านมาอยู่ที่วัดป่าโคกเห็ดใหม่ๆ วัดนี้ยังไม่มีอะไรเลย แต่ท่านก็นำสืบทอดเจตนาว่า ขอสานต่อปณิธานจากพระอธิการชอบ เขมสรโน อดีตเจ้าวาดวัดป่าโคกเห็ดซึ่งมรณภาพหลายปีก่อน การนั้นผ่านมาจนถึงวันนี้ วัดป่าโคกเห็ดได้สร้างและพัฒนาอะไรมากมาย โดยเฉพาะเมรุ ซึ่งบ้านของลูกหลานพ่อเหียนแม่ปทุมชั้นทอง เป็นต้นบุญหลักต้นบุญใหญ่ทำมาเรื่อยๆ ทอดกฐินกันมาหลายปีเนาะธรรมปัญญาก็ไปเติมเต็มบ้างนะ แต่หลักๆแหละลูกหลานเขาขับเคลื่อนเองหมด ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้ว ซุ้มประตูวัดบริบูรณ์แล้ว ถนนรอบวัดกำแพงวัดเสร็จได้บางส่วน วันนี้ ข้าพเจ้า ในนามครอบครัวธรรมปัญญาในนามลูกหลานพ่อเหียนแม่ปทุมชั้นทองและในนามพุทธศาสนิกชนขอน้อมส่งดวงจิตพระอาจารย์รอนสวรรค์โสภโณสู่แดนพระนิพพานด้วยความอาลัยอย่างสุดซึ้ง น้อมถวายบุญอีทางปุญญาพลังครับสาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวช่วงสวดมนต์เนาะก็นำส่งพลังงานก็แปลว่า ในพานที่เป็นพานบูชาวันเกิดของป้าแดง ก็เป็นพานน้อม ถวายบุญกุศลกับพ่อแม่ครูอาจารย์พระอาจารย์รอนสวรรค์ด้วย นี่แหละ คุณทั้งหลาย บุญมันจึงไม่มีวันบอกว่าเฮ้ยทำบุญนี้เสร็จแล้วพอละ มันหยุดไม่ได้ไงคุณเพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันสุดท้ายของเราจะมาตอนไหนไง นี่คือความฉลาดของการสร้างบุญกุศล และความชาญฉลาดยิ่งไปกว่านั้นคือการออกแบบบุญตามหลักของพระไตรปิฎก ฉลาดยิ่งไปกว่านั้นคือทำแล้วให้เกิดความเกื้อกูลและเกิดผลกระทบในวงกว้างไม่ใช่แค่ทำบุญและปิติเฉพาะตนแต่ให้คนที่เขาเห็นและปิติไปด้วยอะครับ นี่คือการสร้างแรงบันดาลใจเมื่อคนเขาเห็นการสร้างแรงบันดาลใจแล้วมันบุญก็จะขยายวงกว้างแล้วเร็วเรียกว่ายิงกระสุนหนึ่งนัดมันต้องได้นกหลายๆตัวนะไม่ใช่ว่าทำแค่หนึ่งเรื่องได้หนึ่งอย่าง อย่างนี้กุศลมันไม่สร้างเพราะปัญญามันไม่เกิดครับ ธรรมปัญญาเราสร้างให้กุศลมันสร้างปัญญาเราจึงเกิดเราจึงอยู่กันมาขนาดนี้และคนที่ใช่คุณจะได้อยู่และไปต่อคนที่ไม่ใช่คุณจะไม่ได้ไปต่อครับ แม้นจะร้องขอแค่ไหนก็ไม่ได้ไปครับเพราะอะไรครับคนเราสี่อย่างไม่เสมอกันข้อที่1ศีลไม่เสมอไปด้วยกันไม่ได้ครับ ข้อที่2ศรัทธาไม่เสมอไปด้วยกันไม่ได้ครับข้อที่3จาคะคือการเสียสละและการให้ทานไม่เสมอไปด้วยกันไม่ได้ครับและข้อ4คือปัญญาไม่เสมอไปด้วยกันไม่ได้ดังนั้นอย่าได้วิงวอนอ้อนวอนใคร เราจงสร้างศีล ศรัทธาจาคะและปัญญาของเราให้ทรงระดับไว้อยู่ในกระแสพลังงานคุณจะเดินทางตามรอยพระบาทพระศาสดาอย่างมั่นคงและไม่ต้องกลัวจะหลงลืมและหลุดลอดอะไรไปเพราะสุดท้ายถ้าคุณเดินตามแผนที่นี้ไป นี่คือการตามรอยพระอริยเจ้าเข้าพระนิพพานครับสาธุครับ ชัดเจนครับ ถ้าผมไม่ออกอากาศทุกวันเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นกว่าจะมาพูดโอ้โหพระอาจารย์มรณะไปแล้ว4 วันเนี้ย มันก็ล่าช้า เราจึงหยุดไม่ได้แม้แต่วันเดียว เพราะอย่างนี้ และทุกวันที่ออกอากาศตรงกับวันเกิดใคร ใครเขาอยากทำบุญอะไรมาเขาก็แจ้งมาใครเขาไม่อยากทำบุญเขาก็เงียบๆไปเขาก็ไม่บอก ถามว่าผมรู้ไหมผมก็อาจจะรู้แต่เขาไม่บอกอ่ะผมจะทำอะไรได้ ผมไม่มีหน้าจะไป อวยพรได้ซ้ำเพราะเขาไม่บอกไง แต่ถ้าเขาบอกเราก็อวยพรให้ป้าแดงบอกขอพรอาจารย์ด้วยนะเจ้าคะอวยพรให้ได้ น้อมส่งบุญพระอาจารย์อะทำให้ได้ ก็เพราะท่านบอก เพราะหากแม้นคุณเป็นพุทธศาสนิกชนนะคุณหุงข้าวหอมกรุ่น ทำกับข้าวเลอเลิศเตรียมเสนาสนะเตรียมมาลัยมาลาการทุกอย่างตั้งโต๊ะเตรียมตักบาตรไว้หน้าบ้าน แม้นพระภิกษุสงฆ์ท่านเดินผ่านมาแล้วคุณก็ยืนพนมมือเฉยๆไม่พูดอะไรสักคำเดียวคุณจำคำผมไว้นะ ท่านเลี้ยวเข้ามารับบาตรไม่ได้นะครับ คุณต้องกล่าวว่านิมนต์พระคุณเจ้าบิณฑบาตด้วยเจ้าค่ะนิมนต์พระคุณเจ้ารับบาตรด้วยเจ้าค่ะท่านจึงมีสิทธิ์เลี้ยวเข้ามาครับเพราะพระภิกษุไม่อาจจะอยากได้ของของผู้ใดโดยไม่ได้บอกกล่าวครับมันจะผิดศีลทันทีฮะเป็นอาบัติเป็นอะไรต่างๆมีพระธรรมวินัยกำหนดหมดชัดเจนมาก ดังนั้นเมื่อจะต้องการอะไรก็ต้องบอกก็ต้องกล่าวและชัดเจนชัดแจ้งชัดจริงชัดตรงเรื่องนี้ถามได้ ว่าเป็นอย่างนี้หรือเปล่าถามหลวงพี่ชัยได้ว่าจริงหรือเปล่าที่ผมพูด หลวงพี่เดินผ่านไปเอ้ยเลี้ยวเข้าไปรับอะไรเงี้ยเคยไปแวะบ้านนี้ประจำวันนี้ไม่บอกก็ได้อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ ไม่ได้ทุกกรณีอาบัติสิ้นครับไปหาดูได้ครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเราจึงบอกว่าเวลาผมทำบุญอะไรผมบอกคุณว่าวัตถุประสงค์ทำอะไร ต้องใช้ปัจจัยเท่าไหร่แบ่งเป็นกี่กองบุญดีไซน์เป็นอย่างนี้ใครสะดวกทำเป็นข้อนามครอบครัวทำเลยนะใครที่รวมกับหมู่เพื่อนก็เป็นหมู่เพื่อนนะสร้างด้วยกันนะใครที่คนเดียวไหวเลยก็ยินดีนะโมทนานะเพราะสุดท้ายมันก็รวมเป็นก้อนเดียวกันเป็นมหาสมุทรเดียวกันคือมหาสมุทรของการถวายทานเพื่อเกื้อกูลพระศาสนาอย่างนั้น ทุกทานน้ำปิงวังยมน่านจะมาแต่ละสายปริมาณน้ำไม่เท่ากันไหลแรงไม่เท่ากันขุ่นใสไม่เท่ากันแต่สุดท้ายมารวมกันเป็นทะเลอ่าวไทย ฉันใดก็ฉันนั้นครับ นี่แหละคือ การสร้างบุญบารมี เราถอดรหัสมาจนถึงวันนี้ครับคุณเพราะฉะนั้น คุณจำคำผมไว้เลยนะ บางทีสร้างไปสร้างไปสร้างมาหันไปข้างๆเอ้าไม่เหลือใครเลยฮะ พระศาสดาจึงบอกว่า หากแม้น หันไปแล้วไม่มีกัลยาณมิตรปรากฏ ไม่มีสัมมาทิฏฐิชนปรากฏ แต่ทางที่เราไปนั้นมันถูกอยู่แล้วจงเดินไปคนเดียวครับ เพราะเดี๋ยวทุกเส้นทางของคนคนเดียวมันจะมาบรรจบกันเป็นกองทัพธรรมกองทัพใหม่คนที่ศีลเสมอจาคะเสมอศรัทธาเสมอปัญญาเสมอจะมาเจอกันใครที่ไม่ใช่แม้นคุณจะลากเขาถูลู่ถูกกลางเขาก็ไปกับคุณไม่ได้นะ ฉันใดก็ฉันนั้นครับ คุณทั้งหลาย บุญบารมีนี้ นี่คือเรื่องจริงที่เราปรากฏ ในการสร้างเราทำต่อเนื่องกันมาผมมานั่งพูดเปล่าๆอยู่ 1,361 คืนน่ะ ผมมาเล่นๆงั้นเหรอ พรุ่งนี้ผมบินอินเดียผมควรจะพักผ่อนแล้วเนี่ย แต่ไม่ครับ เรายังคงปฏิบัติกิจเพื่อพระศาสดายังนำส่งเสียงธรรมกระจายเสียงไปในไตรโลกธาตุแม้นมนุษย์ไม่อยู่ฟังยังมีเทวดาฟังแม้นเทวดาไม่อยู่ฟังยังมีพระพรหมฟังแม้นพระพรหมยังไม่ฟังยังมีโลกธาตุฟังอยู่แม้นไม่มีใครรับรู้เราเองนี่แหละรับรู้และพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมโมทนาสาธุการกับผู้ประกอบสิ่งดีแม้นอยู่ในที่เร้นลับซอกหุบเขาใต้มหาสมุทรแต่สิ่งนั้นเป็นสัมมาอาชีวะเป็นสัมมาทิฏฐิเป็นสัมมาสังกัปปะเป็นสัมมาวายามะเป็นสัมมาในอริยมรรคมีองค์8ทั้งหมดเหล่านั้นพระศาสดาย่อมทรงสรรเสริญและโมทนาครับสาธุครับ เคลียร์ไหม มีอะไรสงสัยสำหรับผมอีกไหม ทุกวันต้องมาย้ำทุกวัน ให้เปิดมาว่าอะไรก็ปิติในการสร้างบุญ